นี่นี่
เขาชัดมากเลยอะ
ไอ้นี่ก็ไม่นานเพราะว่าเพิ่งไปได้รางวัลมา
ได้ ประมาณน่าจะ2-3 อาทิตย์แล้ว2 อาทิตย์กว่าๆแล้ว
2-3 อาทิตย์ยังเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย
อือหือ
คือตอนนี้ยัง
ยืนให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะคือตอนนี้ยังต้องรักษามาตรฐานอยู่อะค่ะคุณอา
เป๊ะเป๊ะเหมือนเดิม
แบบ
เป๊ะเหมือนเดิมไหมอย่างนี้เขาเรียกเป๊ะเหมือนเดิมใช่ไหม
จริงค่ะจริง
ตอนนี้เอวเท่าไหร่คะพี่สาว
เคย รู้สึกเหมือนว่าตอนนั้น21 22ประมาณนั้นค่ะ
ปัญหาที่ช่วงแรกๆที่เราเข้ามาแล้วเราเจอปัญหาหลักๆคือ
ไม่มีความอดทนนะคะชนะใจตัวเองไม่ได้นะ
มันใช่
เราจะแพ้ความอดทนเราไปก่อนเลย
มันจะใช่มันคือการสู้กับตัวเองล้วนๆเลยอะค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันต้องใช้เวลาเพราะมันไม่มีทางเปลี่ยนแบบเวลาแป๊บเดียวอยู่แล้วสุดท้ายมันเราต้องทำเดิมๆซ้ำๆ
อืม
อย่างที่คุณอาบอกมันยังมีความเบื่ออยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าสุดท้ายมันต้องทำไปให้สุดทางอะค่ะเพราะว่า
สุดเลย
เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าเป้าหมายเราอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็ต้องเดินไปให้ถึงสุดท้ายมันจะเบื่อมันจะ
อือหือ
อืม
ยังไงก็
ก็ต้องไป
ต้องทำให้จบอะค่ะ
แล้วจูนก็ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
เออ แนทไม่ได้เป็นทีมชาติเหรอ
ค่ะ ก็ได้ระดับประเทศมาก็โอเคแล้ว
คือไม่ได้เป็นตัวแทนในนามประเทศไทยใช่ไหม
ก็คือว่าในทั้งเวทีอะค่ะมีแนทกับเทรนเนอร์ที่เป็นคนไทย2 คนแต่ว่าเทรนเนอร์แข่งรุ่นใหญ่กว่าแนทแข่งรุ่นเล็กกว่า
อ๋อ
ก็ได้เหรียญมาซึ่งได้เป็น แชมป์ master ค่ะแล้วก็เป็น top five ก็คือได้ที่4ค่ะในเรื่องของบิกินี่ค่ะคือ
อืม
ก็ถือว่าโอเคเพราะว่ารุ่นหนูเนี่ยโหดทุกคนค่ะเพราะเขาสามารถไปได้ทุก way <laughs> เขาสามารถไม่ใช่ไปแค่รุ่นบิกินี่เขาสามารถไปประกวดรุ่น
อื ม
wellness ก็ได้หุ่นเขาหรืออะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะคุณอามันไปได้หมดอะค่ะ
เออ ได้มากี่รางวัลนะเนี่ย
ได้มา2 เหรียญค่ะ2 เหรียญ 1 เหรียญทองกับอีก1
อ่า
เหรียญก็เป็นที่4ค่ะ
อ่าสองเหรียญ
ใช่ค่ะ
แต่กีฬานี้อะนอกจากความพร้อมของจิตใจ
อือฮึ
เงินก็ต้องพร้อมด้วยใช่ไหมจ๊ะ
โอ้โห
จริงค่ะ
โอ้ย
ยังไงจ๊ะพี่จูน
มากค่ะ
ใช่
ยิ่งถ้าสูงยิ่งจ่ายเยอะ
เพราะว่าแบบสุดท้าย มันคือด้วยความที่เราต้องทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม การกินเราก็ต้องกินที่พิเศษกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยต่อให้เราจะไม่อยากกินเราก็ต้องกิน
<laughs> ใช่ กิน
มันก็จะต้องมีแบบเรื่องอาหารทั่วไปอาหารเสริมค่ะโค้ชค่ะ
ค่าเทรนเนอร์
ค่าเทรนเนอร์
ค่ายิม
ค่า
อืม
ค่าเสื้อผ้า
บิกินี่ใช่แต่งหน้าทำผมค่าสมัครอะไรเงี้ยมันก็จะทุกอย่างคือค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราต้องรับเองแต่ว่าของพี่แนทอะจะหนักกว่าจูนเพราะว่าจูนในฐานะทีมชาติเวลาไปแข่งก็ทางกกทจะเป็นผู้ออกให้
ค่าสมัคร ใช่ หนักกว่า
อืม
ค่าเครื่องบินค่าสมัครค่าโรงแรมอะไรเงี้ยของจูนก็จะไม่ต้องเสียแต่ของพี่แนทก็อาจจะเยอะกว่า
โอ้นี่ต้องเสียจ่ายเอง
200,000 อ่ะ
ใช่
200,000เหรอ
<laughs> หนึ่งเวที200,000